สวัสดีครับ กลับมาพบกับแปลนปริทัศน์อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำกันที่หนังสือเรียนภาษาอังกฤษต่อนะครับ ซีรีส์นี้ชื่อว่า WECAN นะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราแนะนำกันที่ประถม หนึ่ง สอง สาม สำหรับคราวนี้จะเป็นประถมปลายนะครับ สี่ ห้า หก หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดจาก McGraw-Hill ของอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง และสำหรับ WECAN ในระดับประถม สี่ นะครับ ก็มีหนังสือเรียนหนึ่งเล่ม และแบบฝึกหัดหนึ่งเล่มเหมือนกันนะครับ เราไปดูเนื้อหาด้านในนะครับ แล้วก็มีเป็นไฟล์ audio ให้ฟรีนะครับ เราไปฟังกันครับ
Unit five. A Healthy Life. Finding Out Time. Exercise one. Listen and practice. Then test a partner.
What should you do to live a healthy life?
Good things I should do.
one,
I should get up early.
two,
I should drink a lot of water.
three,
I should eat three meals a day.
four,
I should brush my teeth well.
five,
I should do some exercise.
six.
I should go to bed early.
โอเคครับสำหรับเล่มนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับของ Series WECAN ก็ออกแบบมาให้ฟังพูดอ่านเขียนครบทุกทักษะนะครับสำหรับคราวนี้เป็น phonics นะครับอ่ะเราไปฟังกันครับ
Goal two hundred seven. I can read eight words with O A, O E, O W, U I, and U E. one. Listen and practice. one,
O A says O, O, boat, coat.
two,
O E says O, O, toe, Joe.
three,
O W says O, O, window, snow.
four,
U I says ooh, ooh, fruit, suit.
five.
U E says ooh, ooh, glue, blue.
ครับหนังสือเรียนซีรีส์ WeCan นะครับ ออกแบบมาให้ครบทุกทักษะฟังพูดอ่านเขียน ทีนี้เรามาดูเรื่องนี้กันครับ ทุกคนรู้จักกันดีครับ
Two. Listen and read. Number the pictures in order.
Romeo and Juliet, Part one. A long time ago, there were two families. They were the Montagues and the Capulets. They lived in the town of Verona in Italy. They were always fighting. They hated each other. One night, the Capulets had a big party. Handsome young Romeo Montague went to the party. He wore a mask so nobody would know him. He fell in love with beautiful Juliet Cap.
หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด WeCan มีการออกแบบมาอย่างดีนะครับ เป็นเนื้อหาบูรณาการมีครบทุกทักษะนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไปเรามาดูกันเรื่องนี้นะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
Goal two hundred fifty-seven. I can use a keyboard and type A to Z. one. Listen and fill in the missing letters. Left hand, first row.
Q W E R T.
Left hand, second row.
A S D F G.
Left hand, third row.
Z X C V B.
Third row.
ครับหนังสือเรียน WeCan มาดูกันที่ป .หก นะครับ เนื้อหาจะสังเกตนะครับ ความแตกต่างของเนื้อหาระดับชั้นป .หก เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นตามอายุตามวัยของผู้เรียนนะครับอ่าแล้วก็เรื่องราวในหนังสือเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องราวใกล้ตัว แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่เรียนรู้แล้วก็มีประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ
อืม
เช่นเดียวกับแบบฝึกหัดนะครับของ WeCan มีการออกแบบเนื้อหามาให้เหมาะสมกับผู้เรียนตามวัยนะครับ เราไปดูของป .หก นะครับ แบบฝึกหัดเรื่องอะไรบ้าง
Goal three hundred twenty-two. I can listen to a dog or cat lover's opinion and say my own. one. Listen and fill in the missing words. A dog lover's opinion.
My dog is a Labrador Retriever. He's very smart. My dog is good at catching a ball.
My dog listens to music. My dog loves water and he swims with me. My dog understands about one hundred words.
ครับจากตัวอย่างที่ได้นำเสนอไปนะครับ หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดของ WeCan มีการออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ครบทุกทักษะภาษาอังกฤษนะครับ ฟังพูดอ่านเขียน ยังไงเอ่อต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือยังไง สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แปลนปริทัศน์นะครับ ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ